รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจุดเปลี่ยน รายการที่ทำให้คุณผู้ชมได้รู้เกี่ยวกับทัศนคติและมุมมองของคนในสังคมไทยในเรื่องต่างๆครับ
ใช่แล้วครับ หัวข้อในวันนี้ครับเป็นประเด็นของเรื่องการโกงนั่นเองครับ ถ้าพูดถึงการโกงนี่เนสนี่ให้นิยามคำว่าการโกงว่าไงบ้างครับ
ผมก็นึกถึงเรื่องการติดต่อสื่อสารระหว่างคนสองคนนะครับ ที่มีผู้ที่ได้เปรียบและเสียเปรียบ ผู้ที่เสียเปรียบเนี่ยเน้นนิยามมันว่าฝ่ายที่ถูกโกงนั่นเองครับ
เนสนี่นิยามคำว่าโกงได้อย่างดีทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพามาดูว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขานิยามคำว่าโกงว่ายังไงบ้าง
เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
ไปดิ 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 ไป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 
โกงนี่ก็คือคนที่ สมมุตินะคะ สมมุติว่าคนที่เขาเคยยืมเงินเราไปแล้วเงี้ยไม่ให้เราอย่างเงี้ยก็คือการโกง
Corruption is about stealing money from public funds or from the government.
ความที่ไม่ซื่อสัตย์
การเอาเปรียบ เห็นแก่ตัว
ใช้ความ ฉลาดของตัวเอง ในการ หลอกลวงคนอื่นให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองอยากได้
ก็โกงก็คืออะไรก็ได้ที่แบบไม่โปร่งใสก็เรียกว่าโกงหมดอะ ไม่ชอบนะ คือได้ยินแล้วแบบไม่ดีอะไม่ถูกต้อง
อยากจะให้คนไทยค่ะ เห็นความสำคัญของการโกงชาติบ้านเมืองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยกันปกป้องและแก้ไข
รู้สึกว่าไม่ซื่อสัตย์ค่ะ
ก็ การโกงเป็นความชั่วแขนงหนึ่งครับ
เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเองมากกว่าส่วนรวม รู้สึกแบบไม่โอเคอ่ะ อยากเอาคืนอ่ะ
ในปัจจุบันนะครับผมว่า เฉยๆไปแล้วมั้งมันกลายเป็นเรื่องที่แบบ เห็นกันอยู่ทั่วไปอะครับ
นิยามของคำว่าโกงก็จะเป็นเรื่องโกงความสวยอะถ้าเรื่องความสวยก็โกงไปเถอะ ก็เพื่อตัวเองอะเนาะ
ไม่ชอบอะทำแล้วไม่รู้สึกสงสารคนอื่นเขาบ้างเหรอแบบว่าคุณเอาแต่ได้อะมันเหมือนคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้
คุณมีเหตุผลอะไรคุณถึงต้องทำแบบนี้ การโกงอ่ะมันไม่ได้ยั่งยืนตลอดไปหรอก
เป็นยังไงบ้างครับความคิดเห็นของแต่ละคนก็เรียกได้ว่ามีความหลากหลายและแตกต่างกันออกไปเลยนะครับ
ใช่แล้วครับผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เราพบเจอบ่อยครั้งมากนะครับถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันก็ถือเป็นการโกงได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะปล่อยให้เรื่องเหล่านี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมครับ โดยการที่เราทุกคนเนี่ยช่วยกันสอดส่องดูแลและเป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมืองครับเพื่อไม่ให้พฤติกรรมการโกงเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมไทยครับ
ครับสำหรับวันนี้รายการของเราเวลาก็หมดเพียงเท่านี้ ครั้งหน้าจะเป็นหัวข้ออะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย